อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Reaction POSI อีกแล้วนะครับผมก็ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่สามนะครับผมเป็นเพลงที่สามนะที่ผมเลือกมา Reaction นะครับโดยเพลงในวันนี้นะครับจะเป็นเพลงเด็กชาย Cannabis นะครับผมของ Diamond นะครับซึ่งเอ่อต้องบอกกับว่าจริงๆก็ไม่ใช่เป็นเพลงใหม่อะไรนะครับเพราะว่า Diamond เนี่ยเคยมีเพลงเด็กชาย Cannabis เนี่ยมาแล้วนะฮะแต่ว่ารอบนี้เหมือนกับว่าเป็นการเอามาทำใหม่นะครับโดยรอบนี้นะครับผมมี BLACKHEART กับ SARAN นะครับมา featuring ด้วยนะฮะซึ่ง ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าตอนนี้ในพศนี้ปีนี้จริงๆนะ Die Out นี่คือถือว่าเป็นกลุ่มฮิปฮอปที่มาแรงมากๆในวงการฮิปฮอปไทยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะฮะได้มาอยู่ track เดียวกับ Diamond แล้วนะครับก็น่าสนใจมากครับว่าจะเป็นยังไงครับก็ไปฟังพร้อมๆกันได้เลยฮะ เฮ้ย Diamond เท่ว่ะ โอ้ย
Hey, yo, six, somebody got shot.
มีเด็กน้อยคนหนึ่งตาจะปิดไม่ค่อยได้ลืม เพราะว่าเขาโดนแคนนาบิสตั้งแต่เมื่อคืน
โอ้การ์ตูนนะกราฟิกนะ
และเขามีตัวไทยประดิษฐ์แต่ไม่ใช่ปืน เพื่อเขาจุดละลมทั้งยืนนะเขามี
เอ้ย
plan ที่เขาได้วางในตอนที่ตื่นมา เพื่อนเขามีใบเอาเขาชอบดื่มชา
อืม
เขาไม่ให้โซแต่ในกระเป๋ามีหมื่นห้ารองเท้าที่เขาได้ใช้เขาไม่ได้ยืมคนอื่นมาสเปซไปทีละบางกูมีนิทานให้ฟังพลิกไปทีละหน้าแพสไปทีละตานี่ก็สาริว่าเข้าที่บางนาซิไปนอนมาการิตาอยู่ที่พัทยา
ก็ใช้ฮุกเดิมนะ อ่า บอก
smoke ที่โอเชียนมารีนาให้เธอแชร์ location ถ้าอยากให้พาเธอไป vacation ถ้าเป็นโควากูเล็กซ์เมสันมากับวูดแล้วก็เจสันฮัสซันกูมีน้ำใบมีกับเจมสันนั่งยันเขาถามว่าพันอะไรกูบอกรู้เพียงแค่พันลามควันเขียวหรือควันดำที่รัวนี่ไม่ใช่แลบกูสิบรัวจนลิ้นมันพันกันทุกๆวันเป็นวันอาทิตย์เด็กๆยังร้องในวันจันทร์ไม่รู้ว่ากูหรือฟ้าหรือคิดกูไม่รู้ชะตากรรมเป็นเพราะเธอหรือเพราะที่ผิดทำไมเราไม่ค่อยฟังกันแต่ตอนนี้กูมีแค่วีหยิบมาแล้วก็พันลำสูบสามากกว่าบุหรี่สูบแล้วก็เมาควันเมาแล้วก็เอาตังค์ มีเด็กน้อยคนหนึ่งตาจะปิดไม่ค่อยได้ลืมเพราะว่าเขาโดนแคนนาบิสตั้งแต่เมื่อคืน
เอ้ย เอ้ย
และเขามีตัวไทยประดิษฐ์แต่ไม่ใช่ปืนเพื่อเขาจุดละลมทั้งยืนนะเขามี plan ที่เขาได้วางในตอนที่ตื่นมาเพื่อนเขามีใบเอาเขาชอบดื่มชาเขาไม่ให้โซแต่ในกระเป๋ามีหมื่นห้ารองเท้าที่เขาได้ใช้เขาไม่ได้ยืมคนอื่นมา
มีเด็กน้อยคนหนึ่งที่ไม่มันขายสักคน
อืมสลัน
เขาไม่ได้เรียนโดนไล่ออกตอนมัธยม แต่ว่าเขารักครอบครัวและก็เห็นคุณค่าของน้ำนมที่พ่อแม่เขาเลี้ยงถึงแม้ว่าเขาเกเรไม่เรียนและที่ผ่านมาเขาพยายามสร้างเขาไม่ชอบทำการบ้านและเขาก็ไม่เคยวางมาดเขาชอบเมาในยามว่างเขาเป็นคนที่หามาทุกวันเขามักมีดราม่าพูดก็พูดเวลามองเขาแม่งคมยิ่งกว่าสปาร์ตาเขาชอบนอนเขาไม่ค่อยชอบแสงและวีเขามีเพชรที่คอที่แพงยิ่งกว่าอัญมณีเขาบรรลุธรรมเหมือนกับว่าเป็นปัญจวัคคีย์ตอนนี้เขาอายันทุกวันเขาไม่เคยจับพอสักที
yeah yeah
มยาชูสันติในโพลิสอย่ามาอยู่ในต้องกูสูบซา smoke แต่ cannabis ทำสติของกูแม่งเริ่มเลือนลาง Everyday กูเมาบางวันกูเอาไปขายให้เพื่อนบ้านถ้ามึงไม่ใช่เครือญาติขอร้องอย่าเสือกมากนะ อย่าหมดชักช้า ยู เอฟ โอมันลับลาความมันทำกูลอยทำกูซอยเมียมึงจนเธอพักละเธอบอกชอบฟังแบงค์คาชิโนเอามา
เอ้ย โอ้เมโลดี้โหดมาก
trap star เด็กชาย cannabis มากับ big nasty ผมจะบินไปอวกาศกูเมากันมากแต่มันเป็นธรรมชาติเพราะได้ของดีจากธรรมชาติมึงเป็นควยเลยเห่ากันมากมายกู
โอ้แบ็คฮาร์ดเก่งมาก
smoke จนร่างกายไม่มีแรงจะต้านไว้ yeah.
มีเด็กน้อยคนหนึ่งตาจะปิดไม่ค่อยได้ลืม
โอ้โห
เพราะว่าเขาโดนแคนนาบิสตั้งแต่เมื่อคืน
เอ้ย
และเขามีตัวไทยประดิษฐ์แต่ไม่ใช่ปืนเพื่อเขาจุดและลมต้องยืนนะเขามี
ไม่ใช่ปืน
plan ที่เขาได้วางไว้ตอนที่ตื่นมา เพื่อนเขามีใบเอาเขาชอบดื่มชา เขาไม่ให้โซแต่ในกระเป๋ามีหมื่นห้ารองเท้าที่เขาได้ใช้เขาไม่ได้ยืมคนอื่นมา
เอ้ย โห โคตรเฟี้ยวเฟี้ยวจัดนะฮะทั้งสามคนเลยนะครับ โอ้โหเย่
โคตรร้ายเลยสัส เมาชิบหาย
จบยังอ่ะ อืม เชดโอ้โหแล้วฟอนต์ฟอนต์ จี ที เอ ด้วยนะ ไดเอาฮะ โอ้สุดยอดครับ Diamond ครับผมก็อ่ะ จบไปแล้วนะครับผมกับเพลงเด็กชาย Cannabis สองนะฮะก็เอ่อในท่อนท่อนฮุกเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเหมือนท่อนฮุกเดิมเนาะจากเพลง Cannabis แรกนะฮะแต่ว่า
มีเด็กน้อยคนหนึ่งตาจะปิดไม่ค่อยได้ลืม
track นี้นะครับเพิ่มเหมือนกับว่าน่าจะเพิ่มความ
แคนนาบิสตั้งแต่เมื่อคืน
มันรู้สึกว่าอิ่มขึ้นอ่ะนะครับผมพอมี Black Heart กับสลันมาเพิ่มนะซึ่ง
และเขามีตัวไทยประดิษฐ์แต่ไม่ใช่ปืน เพื่อเขาจุดลงยืนหน้า
ก็อย่างที่บอกไปว่าไดเอาปีนี้มาจริงซึ่ง track นี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับทั้งสลันแล้วก็
เขามี plan ที่เขาได้วางในตอนที่ตื่นมา
Black Heart นะครับคือสลันเนี่ยก็ยังคง มี flow เอกลักษณ์แล้วก็
เขาไม่ให้โซแต่ในกระเป๋ามีหมื่นห้ารองเท้าที่เขาได้ใช้
สลันเนี่ยเป็นเด็กที่แรปได้ทั้ง old school แล้วก็ new school จริงๆนะซึ่ง
เขาไม่ได้ยืมคนอื่นมา
จะเป็น new school จะเป็น trap ก็ตามแต่แต่เขาก็ยังคงเป็นสาย lyric อยู่นะยังคงเอ่อมี rhyme เนื้อหาดีๆอีกนะครับผมส่วน Black Heart นี่ก็ถือว่าเป็นเป็น แรปเปอร์ที่มีเมโลดี้โหดมากนะครับเมโลดี้โหดมากๆซึ่ง track นี้เขาก็ยังคงเอกลักษณ์ไว้ได้ดีนะครับผมซึ่งผมมองว่ามันมันทำให้เพลงเด็กชาย Cannabis เนี่ยในเวอร์ชันสองเนี่ยผมมองว่ามันมันอิ่มขึ้นนะครับมันอิ่มขึ้นแล้วมันก็ มันดูมีอะไรมากขึ้นจริงๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นเพลงที่ ดีครับดีสนุกดีฟังได้เพลินๆนะครับผมแล้วก็ เอ็ม วี สวยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพเรื่องของกราฟิกนะครับถือว่าพัฒนาไปไกลมากนะฮะก็อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพลงเด็กชาย Cannabis สองนะครับผมสำหรับผมนะแล้วเพื่อนๆล่ะนะครับหลังจากที่ได้ฟังเพลงเด็กชาย Cannabis สองเนี่ยไปแล้วนะครับรู้สึกยังไงกันบ้างนะลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมแล้วก็ใครยังที่ไม่ได้กดใช้เออกดใช้ ใครยังที่ไม่ได้กดไลค์นะครับกดแชร์นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงานเอ่อ reaction เพลงต่างๆมาให้ดูกันอีกมากมายในอนาคตนะครับผมเพลงไหนที่อยากให้ผมทำ reaction เนี่ยสามารถแนะนำกันมาได้นะนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็
เขาไม่ไฮโซแต่ในกระเป๋ามีหมื่นห้ารองเท้าที่เขาได้ใช้ก็ไม่ได้ยืมคนอื่นมา
ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ได้พบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
มีเด็กน้อยคนหนึ่งที่ไม่เหมือนใครสักคนเขาไม่ได้เรียนโดนไล่ออกตอนมัธยม
Yeah.